สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TalelinkStory กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาขอพูดถึง 40 เรื่องน่ารู้น่าสนใจ ในระบบและความสมจริงในเกม Red Dead Redemption 2 ครับ จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ในระหว่างที่เราเล่นเกมนี้เพื่อออกผจญภัยไปในดินแดนต่างๆ ถ้าเราลองไปยังจุดที่มีนาฬิกา ไม่ว่าจะเป็นเรือนไหนก็ตามนะครับ และเมื่อเราเนี่ยกดพอสหรือหยุดที่หน้าเมนู เราจะสังเกตได้ว่าตรงมุมซ้ายบนเนี่ยจะปรากฏเป็นรูปนาฬิกา ที่มีช่วงเวลาตรงกันกับนาฬิกาในเกมเลยล่ะครับ เรียกได้ว่าผู้พัฒนาเองเนี่ยก็ใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆนี้ด้วยเหมือนกันเลยทีเดียวล่ะนะ ถ้าหากเรามีค่าหัวที่เยอะเกินไป ซึ่งถ้าเราเข้าไปยังบาร์ไม่ว่าจะบาร์เมืองไหน มันก็จะปิดทำการ รวมถึงผู้คนเนี่ยก็จะไม่เข้าบาร์ด้วยครับ มีครั้งหนึ่งในขณะที่ผมเนี่ยกำลังเดินทางไปยังเมืองเมืองหนึ่ง ผมก็ได้พบเจอกับชายแปลกหน้าที่โดนงูกัดเข้าอีกแล้ว แต่ครั้งนี้เนี่ยผมจะลองเลือกไม่ช่วยดูบ้างนะครับ ว่าเขาเนี่ยจะเป็นยังไง และสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นแบบนี้ฮะ
Believe it. I got bitten again. It's real deep. Suck it out of me, please. Help me last time. Help me again. It's worse. It's spreading much quicker. Oh, please, mister. Oh, help me again. Please. Oh.
ในเกมนี้ ถ้าหากเรานำตัวนักโทษหรือผู้กระทำผิดมาส่งยังนายอำเภอได้ เราก็จะได้รับรางวัลเล็กๆน้อยๆเป็นการตอบแทน ซึ่งผมเนี่ยก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน แต่สิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยกลับกลายเป็นแบบนี้
Yourself in. All right, I'm through. I'm taking your stinking hide to a cold cell.
This is a disgrace. You won't shut up. What the hell you I'm coming, okay? No need for the.
Will one of you put this bastard in the dirt? Somebody take him out, goddammit!
I think you're acting still.
Thought the
ถ้าหากเราเอามีดปาเข้าไปที่ม้าของเราจนล้มลง และเราเนี่ยเกิดเอายาปลุกชีพม้ามาให้มันเข้า มันก็จะตื่นขึ้นมาเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แต่คุณลองสังเกตดูนะว่าที่หัวของมันเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นอยู่ด้วย ในเกม Red Dead Redemption 2 นั้น จะมีระบบที่เป็นธรรมชาติอย่างฟ้าผ่าที่ไม่ได้ผ่าลงมามั่วๆนะครับ แต่มันเนี่ยยังมีการเผาไหม้และเกิดประกายไฟ หรือไม่ก็มีควันออกมาจริงๆด้วยครับ หากเรามีค่าหัวและกำลังหนีจากการตามล่า เมื่อใดก็ตามนะครับที่เราตั้งเต็นท์ก่อไฟ ไม่นานเนี่ยนักล่าค่าหัวหรือว่าเจ้าหน้าที่ก็จะตามมาพบเจอเราจนได้ เนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยจะแกะรอยจากสัญญาณควันไฟที่เราก่อนั่นเอง เกมนี้เนี่ยจะมีระบบให้ NPC รถม้าสามารถหลบเส้นทางหรือว่าหยุดรอสิ่งกีดขวางได้ด้วยนะครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยจะไม่ยอมชนกัน ถ้าหากไม่จำเป็นซะก่อน เพิ่มความสมจริงเข้าไปในเกมอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย ในเกมนี้นะครับพวกสัตว์ต่างๆเนี่ยนอกจากเราจะล่าได้ทุกตัวแล้ว มันก็ยังมีวิถีชีวิตและการแสดงท่าทางของมันอย่างเป็นอิสระด้วยนะครับ ดูอย่างเช่นกระรอกตัวเล็กๆนี้สิ มันก็ยังมีการวิ่งหนีหรือลงไปจุ่มน้ำได้อย่างสมจริงเลยทีเดียว แถมก็ยังมีสัตว์อื่นๆ ที่แสดงถึงการเอาชีวิตรอด เพื่อปากท้องของตัวเองอีกต่างหาก NPC ของเกมนี้เนี่ยจะไม่ได้แค่เดินไปเดินมาเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยต่างก็มีหน้าที่เป็นของตัวเองทั้งนั้น ดูอย่างช่างไม้ก็จะยกไม้ ช่างก่อสร้างก็จะตอกตะปูลงไปเรื่อยๆ เพื่อก่อสร้างสิ่งที่อยู่ตรงหน้า จนกว่าจะเสร็จนั่นเอง เห็นอย่างนี้แล้วก็ช่างเป็นระบบที่สมจริง จนผมเองเนี่ยก็รู้สึกว้าวอย่างมากเลยล่ะครับ ในขณะที่ผมเนี่ยกำลังเดินสำรวจอะไรไปเรื่อยเปื่อย ผมก็เริ่มรู้ตัวว่า ผมได้อยู่ห่างไกลจากม้าของตัวเองไปมากมายเหลือเกิน โชคยังดีนะครับที่ผมเนี่ยได้ไปเจอเข้ากับเกวียนรถม้าของชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ซึ่งระบบเกมเนี่ยก็จะมีข้อเสนอให้เราขอติดรถเขาเข้าไปในเมืองได้ด้วย ซึ่งนี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นระบบที่น่าสนใจ และดีต่อใจผมไม่ใช่น้อยเลยล่ะนะ ในตอนที่เราอยู่ที่แคมป์ของแก๊งแวนเดอลิน ถ้าหากเราปากเสียพูดจาถักถางเพื่อนในกลุ่มมากๆ เราก็จะโดนจอนเข้ามาต่อยปากในที่สุดครับ ในแคมป์ที่พักของเราเนี่ย ถ้าหากว่าเราเนี่ยเดินไปสำรวจที่พักของสวอนสัน เราจะพบเจอกับมอร์ฟีนที่ซ่อนอยู่ในหนังสือด้วย เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราพบเจอฝูงหมาป่าที่กำลังออกล่า หากเราเนี่ยฆ่าหมาป่าพี่น้องของพวกมันไปแล้ว หมาป่าบางตัวเนี่ยก็จะเริ่มหวาดกลัว และวิ่งหนีไปหลังจากนั้นครับ หากเราไปที่จุดบนเส้นทางของคาร์เบอร์แลนด์ ตรงนั้นเนี่ยจะมีซากรถเกวียนอยู่ เมื่อเราเปิดกล่องดูเนี่ย เราก็จะพบเจอกับจดหมายของแอนนาเบลที่เขียนหามิเรียมเวกเนอร์ แต่ทว่ามิเรียมเนี่ยกลับไม่เคยตอบกลับมาหาเธอเลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งคาดว่าเธอเนี่ยอาจจะกำลังโศกเศร้าเสียใจที่สูญเสียโจชัว คนรักของเธอไปครับ โดยหากเราเนี่ยเข้าไปยังบาร์ร้าง ที่ตั้งอยู่ข้างๆคฤหาสน์ของยูจิน พ่อของมิเรียม เราจะได้เห็นคราบรอยเลือดบนพื้น และรอยกระสุน3นัดบนกำแพง เท่านั้นยังไม่พอ ที่หลังร้านเนี่ยเราก็จะได้พบเจอกับหลุมศพของโจชัวอยู่ด้วย ซึ่งเมื่อเรารอเวลาจนถึงช่วง3ทุ่มเป็นต้นไป หรือไม่ก็ช่วงเวลาที่เหมาะสม วันดีคืนดีเนี่ยเราอาจจะได้เห็นมีเรียม ยืนอยู่ห้องตรงกลางที่มีแสงไฟสลัว จับจ้องมองมาที่เราอย่างไร้ซึ่งชีวิตชีวา โดยหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเธอเนี่ยเป็นผีหรือเปล่า แต่ความจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่นะครับ เธอเป็นเพียงแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่อาจจะถูกพ่อของเธอที่กีดกันความรักกักขังเธอเอาไว้ก็ได้ ดีไม่ดีเนี่ยยูจีนพ่อของเธอนั่นแหละ ที่อาจจะเป็นคนฆ่าโจชัวคนรักของเธอไป และอาจจะยึดจดหมายของแอนนาเบลไม่ให้ติดต่อกับมีเรียม ก็เป็นได้เช่นกันครับ ในบริเวณแห่งหนึ่งจากช่องเขาสไปเดอร์ เราจะได้พบเจอกับร่างของสัตว์ที่ล้มตาย จากความหนาวเหน็บท่ามกลางหิมะอันขาวโพลน ร่างของพวกมันเนี่ยดูเหมือนสัตว์ที่เพิ่งจะตายได้ไม่นาน เพราะดูๆไปแล้วเนี่ยพวกมันยังไม่มีการเน่าเปื่อย หรือว่าย่อยสลายแต่อย่างใด ผมพยายามจะเผามันนะครับ แต่ก็ไม่สำเร็จ สงสัยทางผู้พัฒนาเนี่ยคงจะสร้างมาเพื่อให้เราได้ตระหนักว่า ที่แห่งนี้เนี่ยก็มีเหยื่อที่ตายจากความหนาวเหน็บได้เช่นกัน ในช่วงที่เราเล่นเป็นจอห์นมาสตันแล้วกลับมายังเมืองวาเลนไทน์อีกครั้ง เราจะได้พบเจอกับมิกกี้ชายแขนเดียวที่อ้างตัวว่าเป็นทหารผ่านศึก ซึ่งสภาพของเขาเนี่ยก็ดูส่อมซ่อและแก่มากขึ้นกว่าเดิม ความทรงจำของเขาเนี่ยเริ่มเลือนลางหายไป เขาบอกกับจอห์นว่าเขาเนี่ยเคยพบเจอคนใจดีแบบเขา แต่กลับนึกชื่อนั้นไม่ออกเสียแล้ว ซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นคนที่มีคุณธรรม และมีน้ำใจมากพอสมควร โดยเขาคนนั้นเนี่ยก็คืออาร์เธอร์มอร์แกนนั่นเองครับ ถ้าว่าคุณเนี่ยฆ่าเจ้าของหมา หมามันก็จะเข้าทำร้ายคุณจนสุดชีวิต ในดินแดนแห่งความหนาวเหน็บ จนมีน้ำแข็งย้อยเกาะตามหลังคา สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่แค่องค์ประกอบของเกมที่สร้างขึ้นมาเฉยๆนะครับ แต่เราเนี่ยสามารถที่จะยิงมันให้แตกออกไปได้ด้วย ทำให้ในเกมเนี่ยดูมีความสมจริงมากขึ้นไปอีก ในช่วงตอนสุดท้ายของเกมที่เราเล่นเป็นจอห์นมาร์สันถ้าหากว่าเราเนี่ยกลับไปที่บริเวณที่เคยตั้งแคมป์กันในสมัยก่อน เราจะได้ยินเสียงบรรยากาศของเพื่อนๆในแก๊งเวเดลินดังออกมาครับ
If you say the boy ain't yours, what's the difference? You probably only run off again.
ในช่วงแรกของเกม เราจะได้ทำภารกิจจับตัวเบเนดิกมาเข้าคุกในเมืองวาเลนไทน์ด้วยนะครับ โดยใครจะไปรู้ล่ะครับว่า เมื่อมาถึงตอนที่เราเล่นเป็นจอห์นมาสตันที่ผ่านมาแล้วหลายปี และลองกลับมายังคุกในเมืองวาเลนไทน์อีกครั้ง ปรากฏว่าเขาก็ยังคงติดคุกอยู่ไม่ไปไหนเลย ถ้าเราตั้งแคมป์ในพื้นที่ที่เป็นหิมะอันหนาวเหน็บ เราจะเห็นวงหิมะที่ละลายจากความร้อนของกองไฟอย่างสมจริง เกมนี้เนี่ยยังมีระบบความสมจริงในเรื่องของอุณหภูมิที่มีผลต่อร่างกายด้วยนะฮะ โดยถ้าหากเราเนี่ยเข้าไปในที่ที่หนาวเหน็บจนเกินไป ร่างกายก็จะเย็นตัวลง จนหลอดหัวใจเนี่ยลดลงตามไปด้วย แต่ถ้าหากเราเนี่ยเดินเข้ามานั่งเล่นผิงไฟไปสักครู่ ร่างกายเราเนี่ยก็จะอุ่นขึ้น และเลือดก็จะลดช้าลง จนแทบจะไม่ลดอีกเลยครับ หากคุณผิวปากเรียกม้าติดต่อกันเกินไป ตัวละครของเราก็จะเหนื่อยหอบเล็กน้อย ถ้าเราเข้าไปจองห้องอาบน้ำของโรงแรมเอาไว้ และเกิดดื่มเหล้าทางที่พักก็จะตัดสิทธิ์ไม่ให้เราใช้บริการในทันที น้องจ๊ะทำไมน้องไม่ให้พี่เข้าไปอาบน้ำล่ะจ๊ะ ก็พี่ดื่มแอลกอฮอล์มานะสิ หนูไม่ชอบคนเมาน่ะ เดี๋ยวตบตีหนูขึ้นมาจะทำยังไงอะ งั้นพี่เปลี่ยนตัวเองไม่ดื่มก็ได้นะจ๊ะ งั้นพร้อมล้างตัวให้พี่ได้หรือยังล่ะ ยังไม่ได้ค่ะ ทำไมล่ะจ๊ะ ก็ขนของพี่มันทั้งดก ทั้งดำขนาดนี้ จะให้น้องล้างยังไงไหวล่ะ งั้นพี่ต้องไปทำยังไงล่ะจ๊ะน้อง งั้นลองนี่ไหมคะพี่อาเธอร์ เครื่องเล็มขนน้องชาย ไข่กรูมมิ่ง นวัตกรรม SafeTech ที่จะช่วยให้ทุกคน หลุดพ้นจากความคันในการเล็มขนทั่วร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นขนน้องชาย ไปจนถึงขนหน้าแข้ง ไม่มีทางบาดหรือว่าคันเป็นตอได้อีกต่อไป คนตัดเนี่ยเขาใช้แล้ว ถึงได้กล้ามาการันตีขนาดนี้ ไม่เชื่อก็ต้องลอง ทำความสะอาดก็ง่าย พกพาก็ง่าย เก็บไว้ก็ง่ายอีกต่างหาก ใช้แล้วจะได้หมดความกังวลเรื่องกลิ่นอับหมักหมมในทันที และที่สุดไปกว่านั้น ไข่กรูมมิ่งก็กลับมาจัดโปรสุดพิเศษอีกครั้ง ในเที่ยงคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ จนถึงเย็นวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ลดแรงเหลือเพียง 1,616 บาท จากปกติ 2,288 บาท มีแถมใบมีดอีกด้วยนะ ราคาตั้ง 659 บาทแน่ ใครที่อยากหันมาดูแลตัวเอง นี่คือโอกาสแล้ว ไปจัดกันได้เลย คูปองส่วนลดมีจำนวนจำกัด เพียงแค่คุณคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือในคอมเมนต์นี้ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้อย่างง่ายดายแต่เดี๋ยวก่อน โปรดระวังของปลอมกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ระบาดหนัก ของแท้ต้องลิงก์ใต้คลิปนี้เท่านั้น ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ ช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงจนถึง 3 ทุ่ม ไข่กลูมี่เนี่ยก็ได้ลดเดือดจัดๆ จัดให้พวกคุณเนี่ยสุดพิเศษกันไปเลย ในราคา 1,400 บาท แค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้น รีบเลย เพราะไข่กลุ่มมิ่ง ห่วงใยสุขภาพขนน้องชายของพวกคุณ และความสะอาดใต้จุดซ่อนเร้นครับ ในขณะที่เราเนี่ยขี่ม้า หากม้าของเราเกิดสะดุดหรือว่าชนอะไรเข้าสักอย่าง ตัวของเราเนี่ยก็จะกระเด็นตกลงมาจากหลังม้า ตามความสมจริงเลยล่ะครับ ถึงแม้ว่าเกมนี้เนี่ยจะมีระบบที่ลื่นไหล หรือว่าสมจริงมากแค่ไหนก็ตาม มันก็ยังคงมีบั๊กอยู่ดีนั่นแหละนะ แต่ผมเนี่ยก็ยังคงยกให้เกมนี้ เป็นเกมที่สมจริงที่สุดในใจผมอยู่ดี หากเราโยนร่างไร้วิญญาณของ NPC ลงไปในแม่น้ำที่ดันมีจระเข้อยู่ พวกมันก็จะโผล่ขึ้นมางาบไปกินในน้ำอย่างเป็นธรรมชาติ รู้หรือไม่ในเมืองเซนเดนิสมันจะมีไอเทมหนึ่งที่น่าสนใจและตลกสำหรับผมมากๆเลยนะครับนั่นก็คือผ้าคลุมเพชฌฆาตที่เมื่อเราเนี่ยเดินเข้าไปในร้านขายของในตลาดดูแล้วเราก็จะได้พบเจอกับตัวเลือกจากพ่อค้านั่นก็คือผ้าคลุมเพชฌฆาตที่ตอนแรกเนี่ยผมก็สงสัยนะครับว่ามันเนี่ยคืออะไรแต่พอซื้อมาใส่เท่านั้นแหละครับผมเนี่ยอดขำไม่ได้เลยยิ่งนอกจากนี้นะก็ยังมีหน้ากากโรคจิตอีกด้วยที่ถ้าเราลองใส่ให้ตำรวจในเมืองดูแล้วล่ะก็เราก็จะกลายเป็นอาชญากรในทันที
God damn it, I'm taking you in.
ถ้าเราลองสังเกตที่ลูกป๋องแป่งของม้าดีๆมันจะหดตัวตามอุณหภูมิของมันครับ หากเราปาระเบิดขวดไฟไปที่รั้วไม้มันจะเผาไหม้จนกลายเป็นเถ้าถ่านและผุพังในเวลาต่อมาเรียกได้ว่าเป็นความสมจริงที่น้อยเกมนักจะทำแบบนี้ได้เลยล่ะครับ ในตลาดชุมชนของเมืองเซนเดนิสถ้าเราปีนขึ้นไปบนกันศาสตร์ที่มีการเขียนป้ายเอาไว้บนกำแพงตึกในละแวกนั้นเราจะสังเกตได้ว่าตัวอักษรและภาพวาดเนี่ยมันจะสามารถขยับได้ตามมุมมองการเคลื่อนไหวของเราครับ รู้หรือไม่ครับว่าถ้าเราตั้งแคมป์กลางเต็นท์แล้วลองเอาขวานปาไปที่โครงเต็นท์ประมาณ 2-3 ครั้งมันจะเกิดบั๊กและทำให้เต็นท์เนี่ยสั่นอย่างแรงซึ่งพอเมื่อเราเนี่ยขี่ม้ากระโดดเข้าไปเราก็จะถูกดีดตัวออกอย่างรุนแรงเลยล่ะครับ
Oh, brother. Yep. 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 Damn.
ระบบความสมจริงที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการเหวี่ยงเชือกที่สมจริงและดูเป็นธรรมชาติอย่างมากซึ่งก็มีน้อยเกมเช่นกันที่จะทำให้เห็นแบบนี้ได้ ถ้าหากเราลองกินหญ้าบูรัชที่หาได้ตามแหล่งน้ำมันจะทำให้เราเกิดคลื่นไส้อาเจียนออกมาซึ่งบั๊กของเกมนี้เนี่ยก็คือถ้าหากเรากินหญ้าบูรัชแล้วอ้วกออกมาในขณะที่อยู่บนยอดหน้าผาเราจะตกลงมาโดยที่ไม่เป็นอะไรเลยล่ะครับ นอกจากนี้ในขณะที่ผมเนี่ยกำลังทดสอบการกินหญ้าบูรัชเพื่อที่จะพิสูจน์การตกเหวอยู่นั้นจู่ๆเนี่ยผมก็ได้ไปเจอเข้ากับชายแก่คนหนึ่งที่กำลังมองหาอะไรบางอย่างพร้อมกับพูดถึงเบาะแสสมบัติด้วยผมเนี่ยจึงเข้าไปจับลุงแก่และขโมยแผนที่นั้นมาซึ่งเราเนี่ยจะต้องไปยังจุดที่แผนที่มาร์กเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นทะเลสาบน้ำแข็งหรือที่เรียกกันว่าบาโลลากูนและหุบผาแถวสถานีรถไฟแบ็คคัสซึ่งขอบอกได้เลยว่าหาไม่ใช่ง่ายๆเลยโดยมันเนี่ยจะนำไปสู่แผนที่ชิ้นที่2และชิ้นที่3จนสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้พบเจอกับทองคำที่มีมูลค่าเป็นรางวัลตอบแทนนั่นเอง หากเราฆ่าสัตว์จนตายและปล่อยทิ้งไว้ ในเวลาหลายชั่วโมงมันก็จะมีสัตว์อื่นๆมาคอยจิกกินหรือว่าแทะกินตามธรรมชาติครับ ถ้าเราจุดระเบิดและปล่อยทิ้งไว้ชนวนระเบิดเนี่ยจะไม่มีวันไปถึงตัวระเบิดได้เพราะว่าอาเธอร์หรือว่าตัวเราเนี่ยจะดับมันเองโดยอัตโนมัติครับ ถ้าเราไปขโมยของตามเต็นท์และเกิดถูกเจ้าของจับได้เราสามารถหยุดคนคนนั้นที่จะไปฟ้องตำรวจหรือว่านายอำเภอได้โดยการจับมัดเชือกด้วยนะครับแต่มันเนี่ยก็แก้ไขได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น ถ้าเราวิ่งไปชน NPC จนล้มลงแต่เราเนี่ยยังคงวิ่งชนพวกเขาอยู่พวกเขาเนี่ยก็จะกลิ้งไปตามทิศทางที่เรากำหนดเสมือนราวกับว่าเรากำลังเลี้ยงเขาเป็นลูกฟุตบอลยังไงอย่างนั้น
You'll be fine.
และทั้งหมดนี้นะก็เป็น 40 เรื่องราวน่ารู้น่าสนใจในระบบและความสมจริงในเกม Red Dead Redemption 2 ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนที่ผมเนี่ยได้นำมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับหากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็ขออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกโปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ